นะนอกเหนือจากเรื่องของการมี forum และมีการบูธเนี่ยเราจะมี business matching
อืม
ก็คือที่ให้มีการมาพูดคุยนะในการแลกเปลี่ยนกันว่าจะทำธุรกิจร่วมกันอย่างไรบ้าง หรือจะขยายผล หรือจะ scale up ขึ้นมาแบบไหน
ค่ะ
รวมถึงการที่มีโอกาสนะท่านอาจจะได้เดินกระทบไหล่ VC CVC อันดับโลกก็ได้นะคะในอีเวนต์งานนี้ เพราะเราได้มีการทาบทามเชิญ
โอ้
นักลงทุนจากต่างประเทศให้มาร่วมงานนี้
ค่ะ มีใครน่าสนใจบ้างไหม
โอ้ยังบอกไม่ได้ฮะแต่ว่า
<laughs>
มาจากยุโรปหลายชาติ
อ๋อ
เพราะอันนี้เนี่ยเราก็เดินสายแต่ว่าเขาอยากขอเป็นความลับก่อนเพราะว่าพวกนี้เขาจะสุ่มดูนะ
อ๋อ
ฉะนั้นเขาจะเดินดูแล้วพอเขาสนใจเขาถึงจะโพสต์เข้าไป
อ๋อ
ฉะนั้นเขาจะดูจากความน่าสนใจแล้วจากนั้นเขาจะโพสต์เข้าไป
ค่ะ
ฉะนั้นแต่ในงานนี้เนี่ยหลังจากจบงานเราจะเก็บ record ว่าเกิดดีลขึ้นในการ investment เท่าไหร่
อ่า
ซึ่งตรงนั้นเราคงจะเปิดเผยตัวเลขได้ว่ามีดีลยังไงบ้าง
ค่ะ
แต่ณเวลานี้ขอเก็บไว้เป็นความลับก่อนนะ
อืม <laughs> แต่เหมือนสเกลของงานนี้มันเป็นสเกลแบบระดับนานาชาติเลยนะคะ
ใช่ค่ะสเกลนี้ระดับนานาชาติ เพราะถ้าเราเห็นเนี่ยเป็นงานที่ใหญ่ใน Southeast Asia
อือหือ
แล้วก็เวลาเราไปร่วมงานที่ต่างประเทศนะเขาเชิญเราไปร่วมเราก็จะบอกเลยว่าเรามีงานเนี้ยที่เชิญเขากลับมาบ้านเรา
อื
ฉะนั้นมันเทียบได้กับเป็นอีเวนต์หลักๆ
ม
เรื่องของนวัตกรรมของโลกใบนี้เลยค่ะ
อืมค่ะ